เป็นคนให้กำลังใจกันแสดงว่าต้องสนิทกันระดับหนึ่งเดแอนเข้าใจไหมสนิทกันระดับหนึ่งประทับใจอะไรตัวในตัวพี่บอย
ก็คือที่ผ่านมาแบบเคยรู้จักแล้วก็ได้ร่วมงานกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ประทับใจก็พี่เขาเป็นคน
เออ ค่ะ
ที่ทำงานเก่งค่ะแล้วก็
อืม
มีสภาวะความเป็นผู้นำสูงอ่ะ
อืม
ใช่แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานซึ่งแอนก็จะเป็นคนแบบนั้นเป็นคนที่จริงจังกับงานมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็เป็นคนรักครอบครัวเวลาที่เขาอยู่กับแม่อยู่กับยายมันดูน่ารักค่ะมันดูแบบว่า
เหมือนกัน เออ
ดูอบอุ่นน่ะ
ดูอบอุ่นและเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในสมาชิกโฮมสแบน <laughs> เอาไปนั่งกินข้าวกินหยังอยู่เห็นบ่ข้าวต้มมันข้าวต้มมาดแหมเออไปวิ่งขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยไปเซอร์ไพรส์วสัน
อืม เดี๋ยวอะไร ไม่
หอบดอกไม้ไปหอดวสันนะ
แม่ก็น่ารักก็คือให้กำลังใจคือทุกอย่างอ่ะมันมีเรื่องมีราวกันทำมาทั้งหมด
เออแม่ก็น่ารัก เออ
วันนั้นที่ไปก็คือว่าวันที่เปิดวงวันแรกอ่ะหนูไม่ได้ไปหาพี่เขาเลย
เออเออ อืม
แล้วเราก็รู้สึกผิดมาก
เพราะว่าหนูสั่งดอกไม้แบบ24 ชั่วโมงก็หาซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ๆใช่หนูหาเฮ้ยแม่
<laughs> ฉันเป็นหมอดูฉันเป็นหมอดู
แม่ นี่คือนึกว่าไปอยู่บ้านด้วยนะเนี่ย <laughs> คือทีนี้ก็หนูก็เลยตั้งใจว่าเออพี่ถ้างั้นเดี๋ยวเปิดวงอีกรอบนึงเอออันนี้ก็บอกว่าหนูต้องมานะโอเคเดี๋ยวหนูไปอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวหนูไป
เออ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 
ค่ะวันนั้นก็โดนลากขึ้นเวที
อืม เออแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้จอมชง
ก็ ใช่ก็ชงหนักมากวันนั้นใช่
อืม ก็ประทับใจตรงนี้แล้วพี่บอยประทับใจในตัวแอนยังไง
แม่ผมรู้สึกว่าคำถามมันเหมือนคำถามที่เหมือนในงานแต่งเลย
นี่ฉันตั้งโต๊ะแถลงข่าวฉันอยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าจริงๆสถานที่นี้สตูดิโอของแม่เนี่ยเป็นสถานสตูจัดงานแต่งเธอดูดอกไม้ข้างหลังสิเธอเห็นดอกไม้คะทุกคนดอกไม้แล้วนี่เรามีโต๊ะแขกรับเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยถ้าอยากให้ทุกคนเห็นด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเบื้องหลังให้ดูนะคะเอออ่ะพี่บอยว่ายังไงบ้างประทับใจอะไรคะ
เฮ้ย
ความสามารถครับเขาเป็นคนเสียงดีร้องเพลงได้ทุกแนวครับแล้วทีนี้ก็ตามที่ผมคือผมทำงานอยู่จุดนี้เนาะมันก็จะ
เออ เออ
คล้ายๆกัน
ค่ะ
ผู้ชายจะไม่เหมือนผู้หญิงแต่ผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้แบบนี้ก็คือเขาก็คงจะเป็นคนที่เก่งพอสมควรชัดเจนเรื่องการทำงานโดยเฉพาะที่ออกมารับงานของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแม่
เออฉันจิกหมอนก่อน เออ อืม เออ แสดงว่าความคิดเป็นผู้นำ
ครับไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะ รับงานคุยงานแล้วต้
ไม่เคยรู้
เออ
องมา
นางชื่นชมนางชื่นชม
แต่ละวันว่าจะเคลียร์ยังไงให้ทุกอย่างมันจบแล้วออกมาดีที่สุดสำหรับเจ้าภาพที่จ้างงานเคลียร์นักดนตรีเคลียร์แดนเซอร์เคลียร์การเดินทางเคลียร์ค่าใช้จ่าย
อืม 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 อืม
ครับ
แสดงว่าเขาก็ถือว่าต้องมีความรับผิดชอบมากๆชอบตอนนี้เป็นหญิงแกร่งหญิงเก่ง
ครับ ครับ ครับ
เอาจริงๆนะ
แล้วเขาเจอดราม่าเยอะนะ
เจอดราม่าเยอะเอาจริงๆเอาจริงๆอันนี้เราไม่ได้พูดเราไม่พูดถึงกระแสต่างๆนานาเราพูดถึงว่าแล้วแอนถือว่าเป็นสเปคในผู้หญิงในอุดมคติไหม
ครับ
อุ้ย
ว้า เอา
อันนี้อ่ะ
เนี่ย
อันนี้รายการอะไรคะ
เดี๋ยว ผม
เดี๋ยว
ขออนุญาตดื่มน้ำ
อันนี้รายการอะไรอ่ะ
อ้าวไม่ใช่
เดี๋ยว
ทุกคนคะพลวค่ะ
ฮอโรวอค่ะอดค่ะ
แม่
โหลดฮอโรวอเดี๋ยวนี้
สีหน้าแม่ถามเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่คำถามเนี่ยคือมัน
พี่เขาถามมาใจเย็นๆด้วยบอตั้งสติได้เจ้ายกโปเด้อเตลูกบ้านว่าบัดนี้เขาเลยถามมาขอโทษนะคะพิธีกรอยู่หมู่ไหน
ข่อยสิไปเปิดบูไมอยู่เปิดบ้านฮักแม่ต่อก่อนเขาจะไปชง
เออได้
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่แต่ว่าเห็นบอยพูดเมื่อกี้ไงเขาคือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่า
ครับ
เพิ่งเคยเจอบอยครั้งแรกแต่ว่าคือติดตามกันอยู่แล้วแล้วก็จริงๆอ่ะรู้จักกับแอนก็ได้เหมือนติดตามมาเราก็ดูท่าทีเนาะเราก็ต้องบอกอย่างเงี้ยเราดูท่าทีพี่บอยมาตลอดแต่ว่าเราเห็นในความของความกตัญญูเราเห็นว่าสองคนนี้มีเหมือนกันความกตัญญูความรับผิดชอบการจะเป็นหัวหน้าวงมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเด้เป็นบอย
แม่เพิ่งเคยเจอ
ครับ
ความรับผิดชอบต่างๆนานาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็รู้ว่าพี่บอยน่ะถ้าจะต้องรับใครเราเข้าใจนะเพราะว่าเราเป็นคนทำงาน
อืม
ถ้าจะต้องรับใครเข้ามาในชีวิตน่ะ ดังนั้นเราต้องพร้อมที่จะต้อง support และดูแลคนคนนั้นเข้าใจบอดังนั้นที่แม่ถามมาแม่ถึงอยากรู้ว่า
แม่
<laughs> แม่ถึงอยากถามมาไม่เราไม่ต้องมองว่าคนนี้คือแอนอรดีไง
เอาถาม
เออ
เดี๋ยวไปตอบ
สมมติว่าไม่ใช่หนูไง
เออได้
สมมุติว่าไม่ใช่แอนอรดีแต่ว่าผู้หญิงแบบแอนอรดีเนี่ยคือสเปคในอุดมคติไหม
คือผมเป็นช
ชอบคนสวยค่ะ
ให้เขาตอบก่อนให้เขาตอบก่อนลูก
เออชอบคนสวย
อบผู้หญิงเก่งครับไม่ใช่แค่เป็นนักร้องหรือเป็นหมอลำบางทีผมไปซื้อของหรือใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยผมเห็นอย่างเช่นไปซื้อร้านวัสดุก่อสร้าง
อืม
อืม
แล้วเห็นผู้หญิงเป็นเจ้าของร้านแล้วก็มาคิดมาสั่งงานลูกน้องมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นผมก็รู้สึก
อืม ชื่นชม
ชอบ
อืม
แล้วก็เวลาไปเห็นผู้หญิงแบบบริหารจัดการงานหรือทำงานแบบลักษณะนี้ครับ
อืม <laughs>
ดู ดู
บอกไปเลยบอกไปเลย
พี่พูดเลย
เวลาพูดกล้าที่จะพูดกล้าคิดที่จะคิดกล้าที่จะทำ
ตัดสินใจ
ใช่ครับกล้าที่จะตัดสินใจเพราะผมก็ตามเขาอยู่เวลาที่เขาออกมาเวลาเจอดราม่าหรือมีเรื่องอะไรที่เขาพูดมันก็จะไม่สับสนคือทุกอย่างมันชัดเจนแล้วก็มีเหตุผลทุกอย่างมันเคลียร์เวลาที่เขาพูด
กล้าตัดสินใจ ค่ะ อืม เคลียร์เคลียร์อืม อืม
คือแล้วก็จะเป็นคือน่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือ
แมนบอก
เอออ่ะย้อนกลับไปคำถามแรก
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือแอนอรดีอยู่ในอุดมคติไหมเมื่อกี้บอสตอบมาแล้วทั้งหมดแล้วสุดท้ายแล้วก็คือขนาดว่าสมมุติว่าไม่ใช่แอนสุดท้ายคำตอบก็คือแอนอรดีอยู่ดีนะย้อนคำตอบไปเลยทุกคนคะบ้านไหนหมู่ไหนฟินกันไปเลยจิกหมอนไปเลยลูก